กรรไกรตัดสังกะสีนะครับ ตัวนี้เป็นของ Toughbuilt นะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันมีหลายแบบมากเลยนะครับ บางท่านที่ยังไม่เคยตัดสังกะสีเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบทำไมต้องมีหลายแบบนะครับ ตัวนี้ตัดด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ตัดด้านขวา โค้งซ้ายโค้งขวานะเขาจะแยกกันด้วย เพราะว่าหน้างานจริงๆเนี่ยเวลาตัดอ่าคนละแนวนะครับ กรรไกรมันต้องคนละรูปทรงนะครับ ถึงจะตัดได้ดีตัดได้ง่ายนะครับ ผมก็จะมีแบบตัดตรงที่แบบตัดตรงแบบ ออฟเซ็ตอะไรแบบนี้นะเขาก็จะมีมาให้หลายอันนะเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูการตัดเบื้องต้นแล้วกันนะครับ อย่างเช่นต้องการเอาฝั่งนี้ออกเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้เป็นกรรไกรตัดตรงลักษณะแบบนี้มันจะตัดได้ง่ายกว่า เพราะว่ารูปทรงมันทำให้ตัดง่ายนะครับ ดูนะ มันจะไม่ไปเบียดกับตัวชิ้นงานหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ พอตัดลงไปแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะลากยาว
มันจะไม่เบียดรูปทรงก็ทำมาให้สามารถตัดลักษณะตรงยาวแบบนี้ได้ง่าย ประมาณนี้นะสำหรับรูปทรงแบบนี้นะครับ
แบบนี้นะครับ เห็นไหมมันก็ได้แบบแนวตรงดูสวยนะครับ ก็คือตัวนี้ ลองดูนะครับ ถ้าผมใช้กรรไกรตัดตรงธรรมดาไปตัดตรงแบบแนวยาวเลยนะครับ ตัวนี้
ตัดไปได้นิดเดียว
ลองดูนะครับ ตอนนี้มันจะไม่สามารถตัดได้แล้ว เห็นไหม ตัดได้ลึกไปเท่านี้ ทีเนี้ยตัวสังกะสีที่เราตัดไปเนี่ยมันเริ่มมาเบียดตัวกรรไกรแล้วก็โดนนิ้วมือเราแล้ว ซึ่งจะไม่สามารถตัดได้นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ลองสังเกตดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยตัวนี้จะตัดได้ง่ายกว่า ถ้าเป็นลักษณะแนวตรงยาวแบบนี้ เพราะว่ารูปทรงเขาเนี่ยทำให้หลบตัวแผ่นสังกะสีตอนที่เราตัดได้ด้วยนะครับ แต่สำหรับตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับการตัดตรงยาวๆแบบนี้นะครับ ที่มันอาจจะไม่ได้ลึกหรือว่าไกลมากๆนะครับ เนี่ยตัดแบบนี้ตัดได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ นี่นะ นี่ ตัดได้ดีเลยนะครับสำหรับการตัดตรงลักษณะตรงยาวแบบนี้อ่ามาดูตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าผมใช้กรรไกรขวามาตัดโค้งซ้ายนะครับ ดูนะ ลองสังเกตดูนะครับ เนี่ยตัววัสดุที่มันถูกตัดออกมาเนี่ย เวลาเราจะตีโค้งนะครับ เห็นไหมมันจะโดนเบียดละ โดนเบียดแล้วทีนี้มันเริ่มมันจะไม่สวยนะครับ มันจะตัดยากมากนะทำให้งานออกมาดูไม่ไม่ดีเลยนะครับนะครับอ่ะจะได้ประมาณนี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้โค้งตามที่เราต้องการนะ แต่ถ้าเราใช้กรรไกรโค้งซ้ายที่ถูกต้องกับโค้งของเขานะครับ ลองดูการตัดนะครับ เขาจะตัดได้ง่ายกว่ามาก นี่ลองดูนะ ตัววัสดุเนี่ยมันจะลงไปด้านล่างพอดีเห็นไหมที่เราตัดออกครับ แล้วมันจะไม่ขวางการตัดเรา มันทำให้เราสามารถตัดเล็มได้ smooth เรียบเนียนกว่านะครับ